บอกป้าซื้อให้เลย
อย่าตกหลุมอย่าตกหลุม
อยากได้ไหม
เดี๋ยวมันจะคว่ำ
บอกป้าซื้อเดี๋ยวนี้เลย
อืม ขับมาค่ะอุ้ย ทำไมไม่เอาเนิร์ดกลับบ้านไปเล่นด้วยหึ อืม อยากไปด้วยเลยคะ นี่ยัง ไป
อ้าว สนุกไหม สนุกเอาอีกเปล่า
เออ
เอาอีกไหม พอยัง พอยัง พอแล้วพอแล้ว ไม่
เออเถียงกับเลนนี่แล้วไอ้ทีนี้
นี่เหรอไม่อย่าร้องนะ ใช่ไหม
อืม
เออ
อืม
เสียงดัง เข้าใจไหม เออ
อืมเดี๋ยวบอกใครเนี่ยบอกเวลา
เข้าใจพยักหน้า
พยักหน้าเวลาพยักหน้าได้เมื่อกี้นี้ <laughs> อยากไปอีก
อยากไปอีกอ่ะอีกรอบหนึ่งนะ
ไม่นั่งนั่งรถป้าไม่สนุกป่ะ
อ่ะเลี้ยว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 ไม่หนุกแล้วเวไม่ได้ขับมา
อ๋อนี่เวขับเองเหรอนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปส่งเด้อ
ถึงแล้วค่ะ อ่าถึงแล้ว เย
เอ้ไม่
อ้าวไม่ลง
ลง
ไปไปแล้วนี่มันโมโหแล้ว
เฮ้ย
เออแล้วนี่มันอยากมาเล่นด้วยแล้ว
หรือว่าอยู่กับน้าเนอะไหม ไม่
ไม่ไม่ไปละไปละยอมลุกละ
เอาลุก
เอาไม่ปล่อย
ชอบชอบ โอเค บอกป้าป้าซื้อให้นะ อ่ะบอกป้าป้าซื้อ อยากไป
อยากไป
อ่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวหัก
มีตังค์เปล่า
หักเงินเดือน
เออ
หักเงินเดือนนั้นเนิร์ด
ขอเงินเดือนแล้วนะ สี่พันเจ็ดร้อย ยอดวิว ปกติ สามพัน กว่า ไม่ได้มาเพราะตลาดขึ้นนะฮะ มาเพราะเวลาเต้น <laughs> เออเวลากำลังเต้นเลยจริงๆเพลงที่เอาลงอ่ะ เพลงที่เอาลงตอนตอนในคลิปเต้นเนี่ยนะฮะมันเป็นคนละเพลงกับเพลงที่เต้นจริงๆนะเพราะว่าเพลงที่เต้นจริงๆอ่ะมันไม่สามารถเอาลงได้มันติดลิขสิทธิ์นะครับเพลงที่น้องเต้น ก็คือเพลงที่น้องชอบที่สุดตอนนี้คือเพลง เอ พี ที ของโรเซ่นั่นเองนะฮะ น้องจะชอบฟังอยู่บนรถทุกวัน นะป๊าป๊าเปิดอาปาเชือให้เวฟังหน่อย <laughs> อาปาเชือนะอาปาเชือโอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตลาดกันครับวันนี้ขออัปเดตของเมื่อวานกันก่อนเนาะมี Advice ยังเล่นได้นะฮะ Advice ยก stop loss มาไว้ที่ ห้าจุดสาม เอเชียน ขอใช้ stop loss ที่ เจ็ดจุดแปด นะฮะอิชิ stop loss สิบสองจุดเจ็ด ที่เดิม ไอ วี แอล ว้าย คือคือมันขึ้นไปดีนะ แต่ว่ามันโดนกดนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอใช้ stop loss ที่ ยี่สิบจุดสี่ เลยนะฮะ M stop loss ผมดึงขึ้นมาตรงนี้เลยนะ สิบเก้าจุดห้า Master อุ้ย สวยใช้ได้ครับ stop loss ยี่สิบแปดจุดสองห้า เอส ซี ซี ไม่ไม่เลวเออ พักตรงนี้ก็ยังโอเคนะ ยังเล่นต่อได้กี่วันนะ สาม ใช่ไหมเหลืออีกสองเนาะ แล้วก็ซิงเกอร์สวยนะครับ stop loss หกจุดสองศูนย์ อ่ะ มาดูตลาดวันนี้กันต่อใครแม่งเดินเตะเตะปักวะ ฮะ คราวที่แล้วนี่สอหอมาใช่ไหม วัยรุ่นตีกัน รอบนี้ต้องมีใครมันเดินเตะปักแน่ๆเลย เบสกำลังมาแล้วดุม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 พี่ตูนมาอีกรอบนึงแล้ว จ้างมารอบสองแล้วเนี่ยจากรอบแรกจ้างมาวันที่ยี่สิบหกเนี่ยยี่สิบหกเมษา อีกทีในงานคอนเสิร์ตวันที่ห้ามีนาเนี่ยดุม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 มาแล้ว ไม่รู้ใครเดินเตะปลั๊กนะฮะ งานก่อยเลย นะสุดท้ายก็ลงมาปิดที่เดิม เพราะฉะนั้นสัญญาณตรงนี้บอกแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็เปิด short อย่างเดียวเนาะสัญญาณ short ก็กลับมาอีกแล้ว ไม่คิดว่าจะกระตุกนะ น่าจะน่าจะดับ น่าจะดับแดดิ้นไปเลยนะ ก็น่าจะลงต่อเลย ส่วน เอส ห้าสิบ ไม่ไม่ต่างกัน นี่ไม่ต่างกันเลยนะครับ มองลงต่อตรงนี้ก็สุดท้ายคิดว่าหลุดครับ เจ็ดสี่สอง แต่ว่าพอหลุด เจ็ดสี่สอง หน้ามันจะออกหน้าเดิม เพราะหน้าเทรดในปัจจุบันเนี่ยมัน มันเป็นแบบนี้นะฮะ ก็คือหลุด low ดึงเขียวนะครับ หลุด low ดึงเขียว หลุด low ดึงเขียวกลับ แล้วก็หลุด low ดึงเขียวกลับ แล้วก็หลุด low ดึงเขียวกลับ สะสมตรงนี้จะเป็นรอบที่เจ็ด เนาะของการสะสมชุดตั้งแต่ แปดร้อยแปดสิบนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบนี่จะเป็นรอบที่เจ็ดนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่ออสัญญาณ long ไม่มีเลยนะครับ ก็ยังคงมอง short เหมือนเดิม เพราะว่ามันไม่สามารถทำได้ ไม่ไม่สามารถทำตามเงื่อนไขของการเปิด long ได้ ขอดูของวันนี้นะฮะเจ็ดมีนาพาเล่นตัว อ้างอิงต่างประเทศเนาะมามาครับ ตัวที่เล่นได้เลยนะฮะบาบาแปดสิบอย่างนี้เล่นได้เลยครับ วาง stop loss ที่ หก บาทถ้วน นะแต่ถ้าเกิดใจ นิ่ง ๆ ได้หน่อยก็ ห้าจุดเจ็ดห้า ใช้ได้นะครับ ไม่ไม่เร็วนะฮะ ยังไงก็ขึ้นต่อครับ บี อี แปด ตรงนี้วาง stop loss สิบเอ็ดจุดสี่ ครับ แนวต้าน สิบสาม บาท ไบดูนะฮะ ตัวนี้ stop loss สามจุดแปดแปด ลุ้น test สี่จุดสามสอง นะครับ อันนี้ไปได้อีกไกล บี แอล เอ ขอ ขอดูอีก สอง วันได้ไหม ถ้าไม่หลุด ยี่สิบ บาทซื้อได้เลยนะครับ แต่ถ้าใน สอง วันนี้หลุด ยี่สิบ บาทก็ไม่เล่น เอ็น เอส แอล ใช้ได้ นะ วันนี้อาจจะย่อนะฮะ ย่อไม่เกิน ยี่สิบแปด บาท อ่า โทษ ย่อไม่เกิน ยี่สิบแปด บาทจุดห้า เล่นได้นะครับ แต่ถ้าลึกกว่านั้นก็ไม่เล่น ผิงอัน อย่างนี้เล่นได้เลยนะครับ Stop Loss สองบาทสี่สตางค์ พี ไอ เอส เล่นได้เหมือนกันนะครับ Stop Loss ห้าจุดสาม แนวต้าน เจ็ดจุดหนึ่ง Tencent ตามได้นะครับ Stop Loss ยี่สิบสองจุดสองศูนย์ แล้วก็ ที เอฟ จี Thai Food นะครับ ขอดูอีกสองวันนะ ถ้าไม่ต่ำกว่า สี่ บาทเล่นได้ครับ แต่ถ้าต่ำกว่านั้นก็ไม่เล่น แต่คิดว่าไม่น่าต่ำนะ ทรงมันดีมาก เดี๋ยวมาดูคำถามกันต่อเลยเนาะ ก่อนจะไปคำถามนะครับ เราก็มีกลุ่มเนาะ กลุ่มที่เฟกก็พูดคุยกัน ไอ้กลุ่มที่เฟกนี้ วันล่าสุดเนี่ย วันนี้แหละ วันที่หกนะ ผม ผมอัดคลิปวันที่หกมีนาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ยนะฮะ ก็ มีสัญญาณ short มาตั้งแต่เช้าแล้ว เพราะว่ามันเปิด เปิดโดดนะ แต่ว่ามันปิดแดงตั้งแต่ สามสิบ นาทีแรก เพราะฉะนั้นสัญญาณ short มาตั้งแต่ประมาณ สิบโมงครึ่งนะครับ แล้วก็มายืนยันอีกทีประมาณ ผมจำเวลาไม่ได้เที่ยงกว่ามั้งที่ผมโพสต์พูดลงไปในกลุ่มทีเฟกนะ แล้วก็ ไอตัวตอกปิดฝาโลงว่า short ยังไงก็ต้อง short นะ น่าจะประมาณบ่ายสาม บ่ายสองบ่ายสาม แล้วก็เมื่อวานมีมีแต่ short อย่างเดียวนะครับ ก็ short แล้วก็ไล่กันลงมา ตอนนี้ก็ยังเปิดสถานะ short อยู่ ยังไม่ได้ปิดนะครับ โอเค มาอัปเดตให้เพื่อนๆฟัง ส่วนกลุ่มเทรดทองอันนี้ก็เมามันนะ เพราะมันเทรดกันทั้งวันทั้งคืนนะ เว้นแค่ชั่วโมงเดียว เออ นอกนั้นมันเทรดได้หมด ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มเทรดทองก็สามารถเปิดพอร์ตตามลิงก์นี้นะครับ ตามลิงก์นี้เท่านั้น แต่ถ้าเกิดไม่ได้เปิดผ่านลิงก์เนี้ย ก็ใช้รหัสนี้ครับ สามเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ได้เลยนะ เป็นรหัสผู้แนะนำ สมัครเสร็จแล้วนะครับ สามารถทักเข้ามาหาผมได้ที่ ไลน์ โอ เอ ของช่อง Money Hero นะครับ แล้วก็ในเดือนนี้เดือนมีนาคมสำหรับผู้เทรดทองนะใครที่เป็นมือใหม่ ไม่เคยเทรดมาก่อนแล้วมาเทรดทองในเดือนนี้ คุณจะได้รับแก้วน้ำ Money Hero ไม่ใช่แก้วกะโหลกกะลานะเป็นแก้วเก็บความร้อนความเย็นนะฮะ อันนี้แจกส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เปิดสถานะไม่ว่าจะเป็น สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ เทรดได้หมด มีสิทธิ์ได้รับ iPhone สิบหก Pro นะฮะ มีจำนวน สี่ เครื่องด้วยกัน เดี๋ยวมาดูว่าใครเป็นผู้โชคดี อ่า ตอนนี้เราแจก แจก โอ้ รอบนี้เป็นรอบที่สามแล้วมั้ง ที่เราทำโปรโมชั่นในการแจกนะครับ คือรอบแรกนี่แจกของเยอะมากฮะ รอบแรกรอบสองนี่แจกเยอะมาก แล้วก็ ได้รับการตอบรับมาว่าไม่ ไม่อยากได้ของอย่างอื่น อยากได้ iPhone โอเค เอาไปรอบหน้าแจกทองดีไหม <laughs> เทรดทองก็เอาทองมาแจกนะ เออ นะ น่าจะดี อ่ะ มาดูคำถามกันบ้างครับ ที เอ ซี ซี กับตัวหรือยังคะ หรือยังเป็นขาลงต่อ มา เท่าที่ผมจำได้นะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแค่การพักฐาน อ่าเนี่ยมันเป็นการพักฐานอยู่โซนล่าง มันจะต้องเหนือ สี่จุดสามสี่ ซึ่งมีมีโอกาสนะ ถ้ามันเหนือ สี่จุดสามสี่ เนี่ยมันจะเป็นการกลับตัวเพื่อเป็นขาขึ้นนะครับ มาละซาวคาแดนเต็มเพียบเลย รบกวนขอ เอ ดับเบิลยู ซี กับเนอพอจะเข้าสะสมได้ไหม เอ ดับเบิลยู ซี ไม่ครับ อย่างนี้ไม่เล่นเนาะ เกิด new low โอ้โห เล่นก็แย่แล้ว ลงต่อนะฮะ แล้วก็เนอ เนอการพักไม่ดีครับ ไปรอข้างล่างดีกว่าประมาณ สี่จุดหก ตัวนี้ไม่น่าเล่นนะฮะ ที เอฟ จี น่าสนใจ อ๋อ อันนี้ผมเล่าไปแล้ว ตั้งแต่ช่วงต้นนะครับ บี ดี เอ็ม เอส ทรงแบบนี้มา test ยี่สิบสี่จุดห้า ได้ไหมคะ หรือระยะสั้น ปิด gap ที่โดดมาเมื่อวันก่อนทรงไม่สวยแล้ว ขอเช็ค บี ดี เอ็ม เอส รู้สึกเป็นขาลง รู้สึกในระยะสั้นมันน่าจะทิ่มหัวลงนะ เพราะว่ามีพี่มาปรึกษานาน นานไงนานไง คือในเนี้ยจะมีพี่อยู่คนหนึ่งอ่าแกเป็นหมอ แล้วแกจะชอบทักมาผมเวลาแกจะ short หุ้นตัวไหนนะ อย่างตัว บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยแกถามผมตั้งแต่วันนี้เลยครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งมันมันเปิดบวกใช่ไหมแต่ที่ผมกับไอพี่หมอคนนี้คุยกันก็คือ พี่มองลงว่ะ <laughs> ยังไงก็ลง เออ แล้วก็เวลาผ่านไปผมไม่รู้ว่าแกเปิดไหมนะ เออไม่ไม่รู้ว่าแก short ไหม แล้วแกก็มาถามผมอีกวันที่สี่ ซึ่งผมก็บอกว่ายืนยันครับพี่ยังไงก็ลง แล้วก็มาวันที่ห้า ซึ่งแกก็มาถามอีกผมก็เหมือนเดิมครับ <laughs> คือมันไม่ได้มีสัญญาณบวกอะไรเลย แล้วตัวนี้น่าจะชัด ถ้าแก short ต้องแกต้องได้ตังค์อะนะอ่ะลองดูนะ ตัว ไลน์ โอ เอ เนี่ยปรึกษาได้นะ แต่ว่า กติกาในการปรึกษา คือเราเราไม่ได้เก็บตังค์นะปรึกษาได้ฟรี แต่กติกาคือหอบกราฟที่คุณถามมาด้วยโอเคปะเพราะว่าผมอะด้วยปัจจุบันอาชีพเราไม่แทบจะไม่ใช่เทรดเดอร์แล้วเราเราเป็นพ่อบ้านนะเราเป็นพ่อบ้านเราเราเป็นอาชีพพ่อไปแล้วก็ไม่ไม่ได้เฝ้าจอแน่นอนนะครับล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่ๆเพื่อนๆอะไรที่ถามเข้ามาเนี่ย ถ้าอยากได้คำตอบแบบไวแบบให้รู้โชะโชะไปเลยเนี่ย คือเอาหน้ากราฟมาด้วย แต่ว่าบางคนที่เข้ามาถามใหม่ผมพูดตรงๆนะแบบเอาไหมผมดูอย่างเงี้ย อย่าง <gasps> นี้ก็ตกใจเหมือนกันนะ <laughs> จะให้กูดูอะไรวะเนี่ยเออให้ดูอย่างเงี้ยจริงๆก็เอออย่างนี้อย่างนี้ก็สั้นไปบางคนให้ดูแท่งเดียว ใจร้ายอ่ะบางบางคนใจร้ายมากให้ดูแท่งเดียวอย่างเงี้ยแบบไม่ไม่ไม่รู้จะตอบอะไรเนาะผมก็จะตอบไปว่ากราฟแบบนี้มันใช้ไม่ได้ ก็แค่นั้นนะครับอ่ะมาดูต่อบอกอะไรเรามา test ยี่สิบสี่จุดห้าไม่ test อะครับมันมันน่าจะหลุดมันเผลอๆอาจจะหลุดยี่สิบสองด้วยซ้ำแต่ว่าพอแต่ยี่สิบสองอ่ะมันจะเด้งก่อนแล้วก็ค่อยลงต่อนะมีอะไร เอช เอช อาร์ ถ้าเบรก สองจุดหนึ่ง ไปไปต่อใช่ไหมครับ ทุน สองจุดศูนย์แปด ขอ stop loss และแนวต้าน เอช เอช อาร์ สวยมาก ไปต่อใช่ไปต่อ ทุน สองจุดศูนย์แปด อ่ะฮะ ขอ stop loss จริงๆยังไม่ต้องมี stop ก็ได้นะ คือมันได้เปรียบอยู่แล้วฮะด้วยทุนก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไร stop สองบาทไหมเออเอา stop loss สองบาทแล้วกันตรงนี้ แต่ถ้ามันขึ้นต่อก็ค่อยยกตามแท่งไปเนาะ สมมุติว่า เปิดมาแล้วมันมันทำ low ใหม่ที่ สองจุดหนึ่ง ก็ยก stop loss จากสองบาทมาที่ สองจุดหนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับเกลียดวัยรุ่นตีกันตอนพี่ตูนจับมาเห็นไหมมันมาอีกแล้วอ่ะเออมันกลับมาอีกแล้วพวกเนี้ยวัยรุ่นเตะปัก <laughs> เจ ซี ซี อ๋ออันนี้ตอบไปแล้วเนาะต้าน แนวรับเท่าไหร่ โอเคใครสอนนะท่าเต้นอ๋อ <laughs> เขามาจาก inner นะฮะ โอเคอ่ะก็จบลงไปแล้วนะครับฝากไว้แล้วกันสำหรับใครที่ อยากได้ ข้อมูลเชิงลึกจากผมและอาจารย์ออฟนะครับเรามีแพ็กเกจนะ สามร้อยนะสี่ร้อยห้าสิบตัวนี้จะได้รับข้อมูลหุ้นได้ได้เกือบทุกวันอ่ะเออแล้วก็ระดับเจ็ดร้อยห้าสิบจะมีคอร์สให้ด้วยเป็นคอร์สอีเลียดคอร์สทีเฟกแล้วก็รายการ วิกฤตหุ้นซึ่ง ดุเดือดแนะนำให้ไปฟังนะเพราะว่ามีพี่มา confirm แล้วใครเป็นสมาชิก confirm ให้หน่อยได้ไหม ว่ามันมันมันโอเคไหมเออกับรายการพิเศษที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะ โอเคอ่ะก็เดี๋ยวคงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่รอบหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ